สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ติ๋มจะมา test ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Ageless มาดูกันนะคะ ค่ะบีบครีมมานะคะเอา warm ครีม แตะๆแบบนี้นะคะ มองไปด้านบนค่ะ ค่ะ แล้วก็แตะครีมนะคะ แตะย้ำๆบริเวณที่มีถุงใต้ตานะคะ มองไปด้านบนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แตะย้ำๆๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาถุงใต้ตาเยอะค่ะ เราก็ทาเยอะนิดนึง แล้วก็ย้ำบริเวณที่ทาค่ะ เพราะแต่ละคนนะคะสภาพผิวไม่เหมือนกัน ถุงใต้ตาขนาดของถุงใต้ตาก็ไม่เหมือนกันนะคะ
เยอะนะเนี่ย มองข้างบนนะ
ได้ได้ได้
อย่าอย่ากระพริบบ่อย
ค่ะ มาดูใกล้ๆได้นะคะ นะคะ กระติ๋มก็จะแตะ นะคะ ริ้วรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้นิ้วนางนะคะ เป็นนิ้วที่แตะเบาๆนะคะ เพราะนิ้วนางเป็นนิ้วน้ำที่น้ำหนักเบาเนี่ยค่ะ แตะได้ทั่วหน้าเลย ยกกระชับ รอยตีนการิ้วรอยหน้าผากร่องแก้มนะคะ เนี่ย ทาได้หมดเลย นี่ค่ะ ผู้ชายจะมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ ระหว่าง
เราตรงนี้เขาหายอ่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เคล็ดลับที่ทำให้ เห็นผลไวนะคะ ก็เดี๋ยวหันหน้าก็เปิดพัดลมสั่นค่ะ น้ำจะช่วยให้เนื้อครีมซึมลงไปใต้ผิวเร็วนะคะ แล้วก็ใช้พัดลมหันพัดลมเป่าช่วย นะคะ ดูนะคะ หน้ายกกระชับแล้วนะคะ นะคะ ถุงใต้ตาเริ่มยุบแล้วเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะ นะคะ ยุบแล้วนะคะ นะคะ นะคะ บริเวณที่ทาเห็นไหมคะ ผิวหน้านะคะ เห็นไหมคะ รอยตีนการิ้วรอยหน้าผากหายไปแล้ว เห็นไหมคะ พวกริ้วรอยต่างๆอะค่ะ จะเห็นผลได้ไวเลย เห็นไหมคะ ยุบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยุบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
รู้สึกตึงไหมฮะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้
ตึงจะตึงครับ
ค่ะ
ไม่เคยใช้ใช่ไหม
ระหว่างระหว่างทาค่ะตรงนี้อย่าเพิ่งขยับหน้านะคะ
จะตึงครับ
ต้องให้หน้านิ่งๆ เพราะครีมกำลังเซตตัวนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เรียบเนียนไปเลย เห็นไหมคะ หน้ายกกระชับเป็นหนุ่มขึ้นเลยนะคะ นะคะ ผลิตภัณฑ์เจ๋งไหมคะ
คือหนุ่ม คือหนุ่มอยู่แล้ว
นี่ค่ะ ค่ะ นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะยุบหายไปเลยนะคะ ถุงใต้ตาขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ อิสตาลี ageless ถ้าใครสนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม